จับมือหน่อยจับมือนี้ด้วยสองมือ
นั่น
ไอ้เต้าหมี
นั่น
ไอ้เต้าหมี ดมหนึ่ง
ดมแล้วหนึ่ง
<laughs> ดมหนึ่ง
คำเตือน เนื้อหาที่ท่านกำลังจะรับชมมีคำไม่สุภาพเล็กน้อย ใครมีลูกมีหลานควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ลูกอย่าไปคิดมากนะคะ คำไหนที่ไม่สุภาพก็ไม่ต้องเอามาพูดเล่นนะคะลูกขา
รถมา เอา5 6 7 8ถ่านหินลือชารถม้าลือรั่นเครื่องปั้นลือนามงามพระธาตุลือไก่เลี้ยงช้างใช้
ผ่าน ใช้คือโลก
ฝึกช้างใช้
จะได้อยู่แล้วนะ
ลือโลกสวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการมาตามนัดโดยเลี๊ยบเองจ้าวันนี้น้องหำเลียบก็มาแอวเมืองเหนืออีกแล้วนะเจ้ามาที่กาดกองต้าจังหวัดลำปา
ลำปาง
งก็รายการมาตามนัดของเรานะคะก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวตลาดที่แบบว่าในจังหวัดนั้นๆน่ะเฉพาะชาวบ้านเฉพาะคนพื้นที่ที่รู้กันเท่านั้นเองเนอะเราก็จะพามาดูเพื่อที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่แบบว่าอารมณ์แบบว่าเอ๊ะฉันจะไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวอะไรไปเที่ยวยังไงเที่ยววันไหนตัวพี่เองเนี่ยแบบว่าอุ๊ยฉันอยากไปเดินถนนคนเดินจังหวัดเนี้ยแต่ฉันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ถูกไหมเราก็เลยต้องพาทุกท่านไปตะลอนไปทัวร์ไปชิมไปช็อปไปกินไปชมพู่โน่นนี่นั่นอ่ะได้เลิกงามยามดีแล้วเดี๋ยวเราพากันไปเที่ยวกาดกองต้ากันนะเจ้าไปเจ้าตอนย้อนตาตอนย้อน
ตอนย้อนตอนย้อนไป
มึงสมควรจะกินโค้กวุ้นก่อนนะน้ำแข็งลำปางเย็นไหมแม่ ทำนานนะกว่าจะแข็งขนาดเนี้ยพ่อ
นี่ไงมันต้องปั่นก่อนมาถึงแข็ง
อ๋อ
เออสองแก้ว
อีดอกซ่าไปยันแกงกะโหลกเลยมึงขอบคุณจัดนักมากจ้ะแม่
นั่น
พูดถึงลำปางเนี่ยเราต้องพูดถึงเซ็กกระเทยลำปางไม่ได้นะอีเซ็กกระเทยลำปางเนี่ยเฮียนทุกแม่นะ
ค่ะ ยังไงเล่า
กูจะเอ่ยชื่อก่อนเลย
อ่ะได้
คนแรกดาวมหาลัยอีวันวา
เป็นไง
ไม่สวยแต่เป็นดาวมหาลัย
นานมีดีกรีนะ
ไม่สวยแต่ตอบคำถามเสียมากอีลูกส้มความเลี่ยนงุ่นนี่คืออันดับหนึ่ง
อ่า นั่น
แม่ส้มแม่โอมมี่แม่กิฟซี่
นั่น นั่น
กิฟซี่นี่ดอกนี่คือตัวแม่เลยอีครูตูนนี่ก็เฮี้ยน
นะ ความเงียนี่คืออะไรเป็นผี
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อ
ความซานลูนน่ะทูปั้นเล็กมากเอาป้าใจรีบไปไหนเจ้า
อ๋อ
เอา
นั่น
ฉันมาซื้อของป้าใจรีบไปไหนอันนี้อะไรอ่ะแม่
นั่น
นี่โดนัทโบราณครับ
มันใช้อะไรทำอ่ะ
ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะราดด้วยน้ำอ้อยค่ะ
มันเหนียวเหนียวหวานหวานมันก็อร่อยนะกินเพลินๆอีดอกดูทีวีแบบว่าดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยครับพี่ดูลูกทุบ
ใช่แล้วเล็กมาก
อร่อยขยันปั้นมากคุณแม่ฝากร้านคุณแม่ไว้ด้วยนะคะ จ้าเดินเลยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะอ้าวสมชัยสุชาติ
แม่ไหว้ใครอ่ะ ไวเทพ
โอ้ยโอ้ย พี่ดอก อุ้ยขนมหวานก็น่ากินเด้อ มึงกูหิวเค้ก
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าอะไรอร่อยสุดเจ้า
นาน
ช็อกโกแลตหน้านี่ขอชิมเลยจ้ะกลิ่นทุเรียนลืมมากแบบเอา present เลยใช่ไหมพ่อค้าชื่ออะไรเจ้า ชื่อปอเจ้าอุ้ยจับมือหน่อย
ปอ
จับมือนี้ด้วยสองมือ
นาน นานนาน
นี่ไม่รู้ว่ากินยังไงอ่ะอุ้ยไม่เอา
นั่นนั่นเขาป้อนเขาป้อน
อุ้ยขอหน้ามาฉันป้อนเธอดีกว่า
เออนั่นแน่หรือเปล่าคุณพ่อบอกแน่หรือเปล่า
ปอป้อนเลียบหน่อย นี่อ่ะถืออย่างเงี้ยแหละถืออย่างเงี้ยแหละเออ
ปอป้อนเลียบหน่อย
โอ๊ ยโอ๊ยเธอ
เลียบไม่ไหวแล้ว
เออ
เรือเดชนั่น
ต่อไปจะเป็นการลูกป้อนข้าวแม่นะคะลูกป้อนข้าวแม่ค่ะข้าวแม่
ผัวป้อนเมีย
ลูกป้อนข้าวแม่ค่ะ
ลูกป้อนแม่
อ่ะมากูป้อนมั่ง
ให้คุณพี่ฝากร้านหน่อยค่ะแบบ
มีขายเสาร์อาทิตย์ที่กองต้าแล้วก็ที่เพนซับครับ
บ๊ายบายจุ๊บๆขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขายยังไงตัวเองอ๋อพ่อค้าอยู่นู้นเหรออ๋อ
แต่
ตอนโยนจริงๆแล้วมันคืออะไรพี่
ตอนย้อน
นี่ไง นี่เป็นอย่างนี้ ตา
ต่อ
ตอนยอด
ตา
ตา ตอน
ต่อ
ยอด
ย้อน
ยอนต้องอย่างนี้นะ
ยังไง
พี่ยอนกันแค่นี้
เรายอดยังไง
พี่ต้องตะ
เออ
ตอน
เอาไปยอด
ยอนใช่ไหม มันต้องยอนอย่างนี้นะ
มึงสงสารลูกในท้องมึงหน่อยอีวอก ขอดูดมึงดิ ขอดูดหน่อยใส่กระดูดนะ เอา
นั
สวัสดีค่ะคุณแม่
น
สวัสดีค่ะขายแล้วคุณแม่เปิดแม่ได้แบบว่าเห็น
เอาขออนุญาตแบบว่าช่วงนี้
ได้ค่ะคุณแม่
คือถ้าตอนนี้ค่ะจะขายกัญชาแมวค่ะแต่ว่าถ้าหลัง4 ทุ่มอะค่ะก็ขายบริการ
เอ้า ฝากร้านเลยค่ะคุณแม่
นี่นะคะ
ดู
ร้านกัญชาแมวแห่งกาดกองต้าที่เดียวในประเทศไทย
ฝากไว้ด้วยนะคะกัญชาแมวค่ะ
ล่าสุดกระโดดเข้าทำไมก่อน
กูเขินพ่อค้า
นั่น
ไอ้เต้าหมีไอ้เต้าหมีเอ้ยเขินอะ อะไรนะ
อีว่าไหวเต้าหมา
ขายยังไงจ๊ะ
กล่องละ20 บาทครับผม
ขอชิมหน่อยจ้ะ
ได้ครับ
มันต้องกินสดๆไงสดๆคือร้อนๆ
มันต้องกินสดๆใช่
สดๆคือร้อนๆที่เดินมา
โอ้ยแต่จริงๆมันต้องแบบว่างัดเราต้องงัดเองเนอะต้องงัดเองใช่ต้องงัดเองคุณหนูของงัดเองดีกว่า
ก็ใช่ไง ขนมถ้วยใบเตยมะพร้าวอ่อน
มึงอร่อยอยู่เด้อกินไหมจ๊ะเธอขนมถ้วยจ้า กินไหมจ๊ะให้พี่เขาฝากร้านหน่อย
ผมเข้ามานะครับจากร้านขนมถ้วยใบเตยมะพร้าวอ่อนนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่กาดกองต้านะครับมาเที่ยวมาหากันได้ซอยข้าวต้มบาทเดียวนะครับ
จ้า ได้จ้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ช่วงคนซื้ออือหือหล่อจัง โอ้ยพ่อคุณเอ้ยทำไม
เอาไงดีวะมึง
ยังหาไม่ได้เลยนะต้องยังไงล่ะ
ฝืดมึงเฮ้ย
ไป
เฮ้ยเธอเฮ้ยถอดแมสให้ฉันดูสิไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย
ไปสิ นั่น
ดมหนึ่ง
ดมแล้วหนึ่ง
<laughs> ดมหนึ่งอ่ะแนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ชื่อกันครับผม
ชื่อการเรียนที่ไหนคะน้องการ
เรียนอยู่มกีฬาครับ
อุ้ยเรียนมอกีฬาซิกแพคก็ต้องแน่นสิคะ แน่นไหมคะซิกแพค
ไม่ครับ
เอาดีๆไหนขอแตะหน่อยแต่นี่ หุยมึงใครซิกแพคแน่นสุดคะ หรอกูทิ้งประเด็นแล้วมาได้แล้ว ไหนดมหอมครับอุ้ยหอมมาก อุ้ยหอมมาก <laughs> เนี่ยมาเดินมานานยังหรือเพิ่งมาถึงหรือว่ายังไงอะไรยังไง
เพิ่งมาถึงเลยครับ
เพิ่งมาถึงนะอ๋อจ้ามีหน้าตัวยังหอมอยู่ฝากน้องกันไว้ด้วยนะคะขอ IG นะคะ IG ของน้องอยู่ทางด้านข้างล่างนี่นะคะยังไงก็ฝากติดตามน้องกันด้วยนะคะวิทย์กีฬาค่ะ
ครับผม ครับผม
love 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 จุ๊บจุ๊บกอดหน่อยกอดหน่อย โอ้ยเข่าสุดเลยอ่ะขอบคุณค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 ่ะ
ค่ะเจอกันนะคะแม่เดี๋ยวหนูกลับกับแฟนก่อนไปตัวเองกลับบ้านหัวโปกก็แพ้
เอา
ได้
โอ้ตายหมด
นั่นไปเลยค่ะปอนมาเลยค่ะนั่นหนึ่งกลุ่มไป
ขโมยเหรอ
เอา
เอามาวางไว้
หรอ
เขาบอกคู่แฝดกัน
แฝดไหมแฝดไหม
เหมือนกันก็แม่
คนไหนงาน
เหมือน
นี่เมื่อกี้นะคะเสียงด่านางยังแจ้วอยู่ฝั่งนู้นเลยนะคะ
ด่าปะ นั่น
ด่าใครไม่รู้ด่าเขาทำไมมึงยากตัวอย่างนี้พอมาอยู่ฝั่งนี้แล้วซอฟเลยนะ <laughs> อ๋อยังแบบว่าแจ่นแจ้เลยไอ้ไม่ใช่ยังแข็งแรงยังแข็งแรง โอ้ยด่าแซ่บมากเมื่อกี้หนูได้ยินขอบคุณมากไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
ก็เราเดินตลาดมากองต้าเนี่ยเดินมาจนเหนื่อยแล้วเนอะแล้วก็แบบว่าเราแอบเนี่ยมาพักที่ร้านกัดตองกัดตองแอดกองต้า
แล้วไง
อ่า
ตายแล้วกว่าจะได้อีดอกกูยังไงเราก็ฝากไว้ด้วยนะคะถนนคนเดินกองต้าจังหวัดลำปางนะเจ้าเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา
อ่า
4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนื้อประมาณนี้เนื้อตลาดแถวนี้ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะเรามาเลือก
สี่ทุ่มประมาณนี้
the best food the best หรือว่า the best ที่แบบว่าทุกคนติดใจนะคะนั่นก็คือร้านอะไรน้องลีมค่ะ
หนูคนแรกตลอด
ไปว่ามา
เร็วๆค่ะร้านอะไรคะว่ามาเร็วๆ
หนูให้ร้าน
เดี๋ยวมึงจะตันอะไรเนี่ยอีวอก ไอ้นี่
อ๋อร้านขนมข้าวปั้น
ปานโบราณ
ข้าวปั้นโบราณคือมันเลิศนะมันดีมากตรงที่ว่าแป้งมันอ่ะกินกับหัวไชโป๊แล้วก็กระเทียมแล้วก็ราดน้ำเหนียวๆอ่ะแล้วก็ใส่พริกไทยแล้วเข้าไปเลยทีเดียวคือมันเลิศอ่ะให้เลยควรเดอะเบสใครมาต้องไปลอง
The best เลย
ต้องไปกินนะคุณป้าใจดีด้วยจริงๆเลิศอ่ะเจ๊
อ่ะสำหรับหนูนะหนูไม่ให้ร้านไหนเลยแต่หนูอ่ะให้แม่อุ้ยวัย
ทำไมล่ะ
14ขาไปนะจะเล่าให้ฟังว่าขาไปนะ
ทำไมเล่า
นางด่าไฟแลบแบบด่าสนั่นหวั่นไหวด่าแบบ
ด่าเปิดเปิงเลยเหรอ
นี่เราอยู่ตรงเนี้ยนางนั่งอยู่นู้นเราได้ยินเสียงว่าอุ้ยใครวะใครวะอย่างเงี้ย
สุด ตอนแรกนึกว่าสาวที่ไหนด่าไปเดินไปดูใกล้ๆนะแก่
นาง
ไงนี่นางแข็งแรง
แต่แรง แต่ขากลับนะคนสวยกวักมือเรียกสุดแล้ว
เลิศ
เออ
ซอฟไปเลยอ่ะนะสำหรับแม่ว่า
เออติ๊กตอกติ๊ก
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
นี่
อ่า
ยำขนมจีนเลิศมากตอนแรกแล้วอีดอกว่าข้าวซอยอร่อยนะเพราะกินยำขนมจีนคือเลิศมากคือมันไม่เผ็ดอ่ะนางไม่เผ็ดแล้วปลาทูเยอะมากอีดอกจานละ3
ยังไง อ่า อ่ะ
บาท
ว้าว
ปัวมาก
ชื่อร้านว่า
กัดต้องกล่องต้า <laughs> กัดต้องกล่องต้าเจ้า แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะจ๊ะฝากตลาดกาดกองต้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาวประชาชนคนไทยด้วยนะเจ้าและยังไงมาติดตามกันนะจ๊ะว่า EP หน้านะจ๊ะมาตามนัดโดยเลี๊ยบเองจ้าเนี่ยจะพาไปที่ไหนเนอะฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามกด love กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องเลี๊ยบด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย see you again
ขอบคุณเจ้า
สวัสดีค่ะ